ตอนนี้เดินทางมาถึงที่ทางเข้าอุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่าพัทลุงนะครับ ตอนเย็นวันที่ สิบห้า มีนาหกแปด ก่อนจะมาถึงที่นี่มีตลาดหลังจาก
ห่างจากอุทยานสิบ
ไกลไกลไกลจากอุทยานประมาณสิบกิโล
กิโล
มีทุกอย่างให้เลือกสรรครับตรงนั้น ไม่ต้องไปเตรียมมาจากบ้านก็ได้นะครับ ทางเข้ามานี่ยังไม่เจอหลุม แม้แต่นิดเดียว ทางดีมีเซเว่นครับ ตรงนั้นก็มีเซเว่นด้วยนะฮะ อันนี้ก็นักท่องเที่ยวออกมาแล้วหนึ่งคัน เหลืออีกประมาณหนึ่งกิโลนะครับ จะถึงละ ทาง โอ้โห ที่ไปมานี่รู้สึกว่าที่นี่ จะดีสุดละ กว้างด้วย
อีกสี่ร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ครับ ขอบคุณครับ สิริพามาถึงทุกที่เลย อันนี้ก็จะถึงด่านเจรจาค่าเสียหายนะครับ มาคุยกันหน่อยว่าจะเอาเท่าไหร่ <laughs> ประมาณนี้ ถึงแล้ว ไม่รู้ว่ามีคนอยู่หรือเปล่านะครับ
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะ
ครับ เขาเปิดเสาขึ้นโยงเลยนะ แสดงว่าเขาเลิกแล้ว เลิกงานแล้ว เราก็เข้าไปได้เลย เดี๋ยวน่าจะไปคุยนู่นแหละ อันนี้ทางเข้าถนนกว้างมากเลยครับ ไม่ธรรมดาฮะ อือหือ นู่นไง มีรถมันนั่นจะเป็นบ้านพักกันมั้งครับ
อุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่า
อ๋อ
ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวที่ทำการอุทยานอยู่ขวามือ
อันนี้ที่ทำการอุทยาน ครับ น่าจะวนออกไปตรงนู้นได้ไหม รถเข้าไปได้ไหม ไม่ได้ละ
นู่นไงพ่อศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอยู่ซ้ายมือ
เหรอ
เนี่ย
โอเค เดี๋ยวเราไปที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวก่อนนะครับ อืม อยู่ตรงนี้ครับ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ถึงแล้วครับอันนี้ห้องน้ำอยู่ด้านซ้าย
ห้องน้ำอยู่ด้านนี้
กว้างขวางครับ สะดวกมากเลย แต่ยังไม่รู้ว่าที่เราจะจอดนอนตรงไหนได้บ้างนะครับ ทางเข้าไปที่ลานกางเต็นท์นะครับ ก็สะดวกเลยล่ะ โอ้ยากโล่ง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 อืมโอ้สวยงามอยู่ครับ สถานที่กว้างขวางเลย
ปิดก่อนวันนี้โฟล์คซองลองเที่ยวมานอนที่อุทยานเขาปู่เขาย่า จังหวัดพัทลุง ด้านนู้น ที่ตรงไปนี่ก็คือไปศูนย์บริการนักท่องเที่ยวกับ ที่ทำการอุทยาน แต่ว่าถ้าเราถึงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวกับ ที่ทำการอุทยานแล้ว เราก็ตรงมาจะมีทางตรงมาคือทางนี้แหละ ให้ไปที่ลานกางเต็นท์ ทางนี้ก็คือตรงมาลานลานกางเต็นท์แล้ว ก็คือรถเข้ามาถึงได้หมดเลย แต่ว่าจุดตรงนี้ ตรงนี้จะ เอารถมาจอดด้านข้างๆนี้ได้ แต่ว่าเข้าไปที่ลานไม่ได้ เฉพาะตรงนี้ แต่ลานกางเต็นท์จะ ยาวไปจนถึงด้านนู้นเลย เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชม คือรถมาถึงเลย แล้วก็ อันเนี้ยด้านขวามือเขาจะมีที่กั้น เป็นเหมือนม้านั่ง ก็ให้จอดรถไว้ข้างๆนี้ได้ เราก็ขนของนิดเดียว ก็ไปกางเต็นท์ได้เลย ส่วนด้านซ้ายมือ ซ้ายมือนี่เอารถไปจอดได้เลย ตรงนี้จะเอารถไปจอดได้เลย โฟล์คซองลองเที่ยวก็จอดด้านซ้ายมือ อันนี้ นี่ก็เอารถ รถจะเข้าถึงที่ลานกางเต็นท์เลยด้านซ้ายมือ จะมีม้านั่งให้เป็นจุดๆ หลายจุดเหมือนกัน
ยุงพวกนี้มันก็จะหายไป
ลุงออสทำอะไรอยู่
กลางวัน นั่งตบยุง ยุงพอได้อยู่
ช่วงเย็นช่วงเย็นๆจะมียุงนิดนึง ถ้าท่านใดมาพักก็เตรียมยากันยุงแบบชนิดทามาด้วย แต่ก็ไม่เยอะมาก เฉพาะช่วงหัวค่ำเหมือนทุกที่ ตรงนี้ก็จะเป็น จุดให้นั่งแล้วก็ มีไฟฟ้าให้ใช้ สามารถพ่วงไฟไปใช้ที่ ลานกางเต็นท์ได้เลย เนี่ยเขาจะมีที่นั่งเป็นจุดๆ แล้วก็ถัดไป ก็คือพอเราขับ ตรงมาเรื่อยๆ ก็จะเป็น ลานกางเต็นท์ต่อเนื่องไปเลย เราขับตรงมาด้านนี้ ขับตรงมาอีก ก็จะมีอีกลานหนึ่ง ตรงนี้อยู่ใกล้กับอาคารอเนกประสงค์ของอุทยาน ขับรถเข้ามาได้เลย ลานนี้ก็สามารถเอารถเข้าไปจอดในลานได้เหมือนกัน ขับรถเข้ามาได้เลยค่ะ ลานนี้ก็เอารถเข้าไปจอดได้ ลานนี้จะเป็นสนามหญ้าเขียวอยู่ ตรงนี้เป็นอาคารอเนกประสงค์ จะมี บ้านพักไว้บริการด้วย บ้านพักก็สามารถจองกับ ทางหน้าเว็บของอุทยานได้ ตรงนี้ก็จะเป็นหอประชุม ซึ่งตรงนี้สามารถกางเต็นท์ได้หมดเลย วันนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์อยู่หนึ่งหลัง นี่ค่ะ ลานนี้ก็จะมีห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ด้านนี้ ห้องน้ำอยู่ด้านนี้ นี่ค่ะ ลานนี้ ก็เอารถเข้ามาได้เลย แล้วก็สามารถประกอบอาหารได้ทุกชนิด ยกเว้นพวกปิ้งย่าง ค่าบริการกางเต็นท์ก็ ท่านละ สามสิบบาท แต่ถ้าเป็นรถบ้านทางอุทยานคิด สามร้อยบาท ตรงนี้จะสามารถก่อกองไฟได้ นักเรียนนักศึกษาเขาก็จะมาทำกิจกรรมกัน ตรงจุดก่อกองไฟ ลูกเสือก็มาเข้าค่ายได้ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นทาง เดินไปห้องน้ำ มีจุดมานั่งเป็นจุดๆ มีที่ทิ้งขยะอยู่ด้านนี้ แล้วก็อยู่หลังห้องน้ำอีกจุดหนึ่ง อันนี้เป็น ห้องน้ำจุดที่ โฟล์คซองลองเที่ยวมาจอดอยู่ ห้องน้ำจะเป็นอาคารเดียวกัน แต่แบ่งแยกชายหญิง จะมี อ่างล้างหน้า เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำผู้หญิงนะคะ ขอเปิดไฟก่อน จะเป็นห้องน้ำแบบชักโครก สุขาแบบชักโครก มีทั้งหมดสี่ห้อง แล้วก็มีสุขาแบบยองๆสองห้อง สุขาแบบชักโครกสองห้อง ทั้งหมดสี่ห้อง ส่วนห้องอาบน้ำ มีทั้งหมดสี่ห้อง เป็นห้องอาบน้ำเหมือนอุทยานทั่วไป แต่ที่นี่สะอาด ถ้าเต็มสิบก็ให้สิบเลยค่ะ สะอาด ห้องน้ำก็อยู่ติดกับลานกางเต็นท์เลย ห้องน้ำจะมีสองจุดก็คือจุดที่เมื่อกี้ที่พา ไปชมแล้วก็ด้านนู้น ที่เป็นลานกางเต็นท์ที่มีก่อกองไฟได้ก็มีห้องน้ำอีกจุดหนึ่ง มาแล้วดีคอฟฟี่อาราบิก้าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ พรีมาเพียบ หอมกรุ่น ทะลุอุทยาน อุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่า จังหวัดพัทลุง
คนอย่างฉันรู้ตัวเสมอ คนอย่างเธอไม่คิด อะไร ก็อยู่อย่างคนไกลๆกันไป แต่ก็ไม่ได้ชิดกันกว่านี้ จนได้มาเห็นเธอผิดหวัง ใจเธอพังไม่มีชิ้นดี เป็นคนที่อยู่ไกลๆทั้งที เธอเจ็บอย่างนี้ให้ทนได้อย่างไร เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าว ดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทราย ฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยซัด ให้รอยช้ำจางหาย ให้ทรายได้สวยดังเดิม แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม แค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง โดยทั้งหัวใจของฉันที่มี ให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดี ได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆ แค่นั้นก็ดีใจ
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ